มื้อนี้บ่เห็นมีคนมาว่ะ ซื้อหมากไม้ซ่อยแหน่เด้อ ไผมาก็ให้มาแวะมาเวียนแหน่แถวนี้นะ หมากไม้สดๆใหม่ๆมีลำไยแถมลองกอง
ซื้ออีหยังดีเมีย
เอาหมากนี่มันถามบ่เป็นตาถามมึงเห็นกูขายต้มไก่ซะติ
คุณขายแบบใดคะ
เอาแล้วเมียนะกลัว คันเงินมาของก็ไปแม่เนาะ ช่างถาม แต่ว่าอู้เฮ้อเมียเขาคือสวยบาดใจแท้ ขนาดเห็นวันจันทร์ยังส่ำนี้ เห็นวันอังคารสิส่ำใด
เฮ้อมันแนมเมียกูแปลก
เอาฉันถามว่าหมากโปมนี่ขายแนวใด
ๆแนมคืออยากมีปัญหา
เฮ้เฮ้เออ คันเงินมาของก็ไปครับ
เฮ้ยเหงานอน
เฮ้
อ๋อ
เว้ย
แล้วหมากแอปเปิลคุณสดใหม่อยู่ไหมคะ
อืมถ้าถามว่าสดบ่ก็ต้องตอบว่าสดแน่นอน แต่ถ้าถามว่าสดกว่านั้นก็น่าจะเป็นพ่อค้าแล้วล่ะ <laughs>
หนาคือแมวโพงมาบอกว่าสด
จังแม่นมึงเว้าเป็นตาขี้เดียดหน่อย
ยี
ไปไปกลับกันเถอะเมีย
จ้าพี่เว้ากันส่ำนี้แหละ
อี
ยี
ยี
อ๋อ เหยียดกันคักเนาะเอ้ยแต่ก็สวย ว้าว กูรู้สึกมักเมียเขาว่ะโอ้ยตายตายสิเฮ็ดแนวใดดีวะ เขาก็มีผัวแล้วโอ้ยจะมันอยากได้เด้เนาะ
แย่แล้วครับชายโรคจิตอาการกำเริบแอบมักเมียเขาทั้งที่ฮู้ว่าเขามีผัวแล้วแต่ตนก็ยังอยากได้ไปครอบครอง
เฮ้ย สวยงามบาดใจ บ่มีคำบรรยายใดสิดีไปกว่านี้อีกแล้ว จังซี่ต้องหาวิธีเอามาเฮ็ดเมียให้ได้
และแล้วชายโรคจิตก็ได้คิดแผนหาวิธีสิเอาเมียเขามาให้ได้โดยการหลิ้นเวทมนต์ดำกับหมอผี
เอ๊ะเขายังมีชีวิตอยู่บ่วะ หมอครับ ครับผมมักเมียเขา ผมสิตายแล้วครับหมอที่เห็นหน้าเขาทุกมื้อผมคิดว่าอีกบ่ดนผมต้องตายแน่นอนถ้าผมนั่นบ่ได้เขามาครอบครอง เฮ้ยเจ้านี่ ขี้เหร่แล้วไม่เจียมตัว มีหญิงอีกเป็นร้อยทำไมไม่ชอบวะ มึงไปชอบทำไมคนมีผัวให้บาปเอาแล้วว่าพวกเขาอีกแล้ว ก็เขาตรงสเปคทุกอย่างอ่ะหมอมีหน้าที่ก็แค่ช่วยอย่าเสือกได้ปะ นี่เงินทั้งชีวิตเคยเห็นไหมเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของมึงแล้วหุบปากซะเฮ้ย ได้ ได้ ถ้าเจ้าอยากได้จริงข้าจะบอกวิธีให้ เจ้าจงเอาว่านสนนี้ไปเผาแล้วเอาไปใส่จุดซ่อนเร้นของเจ้าซะ ไม่หวานส้นตี เฮ้อ เยา ดีมาก ถึงจะเจ็บนิดหน่อยก็คุ้มมาก เพราะข้าจะได้สมหวังสักที ฮ่า แต่มีข้อห้ามนะ เมื่อเจ้าได้เขาแล้วห้ามมีกิ๊กเด็ดขาดไม่งั้นของจะเสื่อมและเข้าตัวเจ้าเอง ฮ่าผมไม่สนใครทั้งนั้นแค่ผมได้หญิงคนนั้นมาผมก็พอใจแล้ว โลจิ ยี่ไหนเมียแล้วเว้ย
เมื่อชายโรคจิตได้ของจากหมอผีมาแล้ว เขาก็มาทำตามพิธีที่หมอบอก โดยการนำใบหว่านส้นที่เผาแล้วมาใส่ในจุดซ่อนเร้น
ฮ้อนฮ้อนน้อย
เช้าวันถัดไปบ่น่าเชื่อครับว่านที่หมอให้ดีอีหลีหญิงมากมายทั่วสารทิศมาซอมเบิ่งเขาเพราะเนื่องจากความเสน่หา
โอ้ผู้บ่าวหล่อจังเลยฉันขอซื้อหมากไม้คุณหมดเลยนะ
ไม่นะฉันมาก่อนนะฉันต้องได้
จะบ้าเหรอยายมาก่อนนะ
พวกแกแย่งกันไปเถอะฉันคือตัวจริง
ฮ่าใจเย็นครับเดี๋ยวผมขายให้ทุกคนอยู่ดอกครับผมรู้อยู่ดอกครับว่าหน้าตาของผมมันหล่อบาดใจแต่ถึงว่าหน้าผมสิหล่อผมก็เลือกอยู่ได้ครับ
เฮ้ยเว้ามาได้จั่งใดวะล่อมังแม่งละงำเอ้ยเมื่อก่อนคือบ่เห็นเป็นแนวนี้วะเป็นหยังคนคือสนใจแต่ห่านมันทั้งที่ตัวเฮาและหมากไม้ก็สดกว่ามันปะโธ่อยากหาอีหลีบ่กว่ามันมีของดีคักๆละหมอนี่
มาเป็นของยายเถอะ
ไม่นะยายให้หลานเถอะ
วันนี้มีหมักแอปเปิ้ลสดๆไหม
ไม่มีหรอกแอปเปิ้ล ฮะ อ้าวว้าว เขามาอีกแล้ว <laughs> กัดปากแบบเซ็กซี่กัน
เอาอีแล้วมังห่านี่
หมักสีดาเด้สดบอ
มันคือเฮ็ดหน้ากวนตีนแท้วะ
โอ๊ยทำไมผู้ชายคนนี้งอ ที่ฉันเหมาหมดร้านเลยค่ะ
อื้อ คือสิซื้อเมื่อหลายแต่เมีย
อย่าห้ามค่อยได้บอ ค่อยกำลังอารมณ์ดีอยู่อย่ามาขัด
โอ้จ้าเมียเออผัวบ่ขัดแล้วก็ได้
สมน้ำหน้ามักอ้วน ยี่สงสัยจะโดนของข้าเสียแล้วมื้อแลงมาหาไอ้เด้อ เนี่ยเนี่ยกัดปากแบบเซ็กซี่เนี่ยฮ่า มักไอ้บอมักไอ้บอเออ
อืออือ อือมันแน่เมียกูคือมีปัญหานี่เว้ย นั่นแหละครับชายโรคจิตใส่มนต์เสน่ห์ใส่เมียเขาจนอาการของเมียเขาก็เปลี่ยนไปส่วนผัวก็ได้แต่ยืนงงว่าเกิดหยังขึ้น พอตกดึกเมียก็มีอาการที่แปลกไปเนื่องจากถูก